สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ เอ่อ ตำลาวนะคะ ตำลาวของเรานะคะ สูตรของหลานเนาะ เอามาดูคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ทุกคน เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะอ่าวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะก็เป็นวันพระนะคะ บางท่านก็หมานนะคะ บางท่านก็ปังนะคะ บางท่านก็ไม่ได้เนาะ อันนี้เป็นสูตรหลานนะคะ สูตรหลานนะคะ ทุกคนซึ่งนะคะเจาะเข้าตรงๆเลยนะคะนางเอกเลยนะคะ เอาแนวทางทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกคน โอ้ยไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าตัวเลขจะมาตัวไหนนะคะคำนวณตามสูตรค่ะคำนวณตามสูตรว่าไปตามสูตรค่ะ เพราะคนคิดก็ โอ้หัวสิแตกคือกันค่ะ ปวดหัวค่ะทุกคน โดยเฉพาะลาวพัฒนานะคะเราจับยากมากนะคะ จับยากมากเนาะลองเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูตัดสินใจกันดูค่ะ ลองเอาไปเทียบกับแอดที่ท่านแม่นๆนะคะ หลายๆท่านดูนะคะ เป็นแนวทางค่ะเน้นและย้ำเด้อค่ะ เป็นแนวทางนะคะ คนคิดก็คิดอยู่นี่นะคะ คนหมุนก็หมุนอยู่นู่นเนาะ ก็หลากหลายแนวทางนะคะ ช่องของแอดจะมีของอาจารย์ปัญญาของหลานแล้วก็ของแอดนะคะ โดยเฉพาะของเจ้าของสูตรนะคะ เจ้าของช่องนี่จะมีหลายสูตรมากเลยนะคะ สากกระเบือยันเรือรบนะคะแล้วแต่สิคิดแล้วค่ะ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางเนาะโอ้ยปวดหัวค่ะ ของบ่มีหักเนาะค่ะทุกคนเนาะไปได้หมดค่ะตัวเลขนะคะหนึ่งถึงสิบนะคะ มาได้หมดทุกตัวนะคะ เพียงแค่เรามาหาดูนะคะ ว่ามันจะมาตัวไหนเนาะ เอามาดูนะคะหกแปดเอามันแม่นอยู่แบบนอกหกแปดหกแปดสองหนึ่งสี่หกนะคะ เอาเก่าเก่าตีลังกาค่ะ เก่าตีลังกาเนาะโอ้วันพระนะคะ วันพระแปดเก้านะคะ ทุกคนวันพระแปดเก้าไม่มาเลยนะคะ ก็เป็นไปตามคาดนะคะหนีเลขดังนะคะ เลขดังเนาะเก้านี่ถือว่าดังมากๆเลยนะคะ ดังมากๆแปดกับเก้าดังมากๆเลยก็ไม่มานะคะ ไม่มา อ่ะสี่เจ็ดนะคะ เข้าไปที่สี่นะคะทุกคนเข้าไปที่สี่เจาะเข้าสี่หกนะคะ ผลออกโอ้ยกรีดค่ะเหลือใจค่ะ ที่กรีดนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ เหลือใจว่ะติ กรีดขนาดเลย เหลือใจว่ามันโมเมนหนึ่งนะคะ โอ้ถ้ามีหนึ่งนะคะ นางแตกสามตัวโต๊ดให้ เอฟ ซี เลยนะคะ นางไม่มีหนึ่งค่ะทุกคน ไม่มีหนึ่งนะคะ แต่ว่าวินนางนะคะ จับตามองวินของสูตรหลานเลยนะคะ น่าจับตามองนะคะ วินแล้วก็เลขติดนะคะ แอดก็อัดคลิปไปน้ำง่วงไปน้ำนี่อยู่เนี่ย โอ้วันนี้นะคะ แนวทางชุดสรุปนะคะ อาจจะล่าช้าหน่อยนะคะล่าช้าหน่อยขออนุญาตไปนอนก่อนจะตื่นค่ะ ให้สมองปลอดโปร่งนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะหลานมันส่งแนวทางมานะคะแอดกับฟ้า <laughs> รีบนะคะ ฉันส่งแนวทางมาปุ๊บนะคะแอดก็รีบอัดคลิปไว้นะคะ ก่อนที่จะไปนอนนะคะ ตื่นขึ้นมาอัดคลิปแต่เช้าเลยนะคะ ทุกคน นั่นเลยค่ะ แล้วก็ปล่อยแนวทางด้วยนะคะ มาอัดคลิปให้ เอฟ ซี แล้วก็ปล่อยแนวทาง เอ้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะข่อยก็ง่วงนอนได้เยอะนี่ เรียกว่า ขออนุญาตไปนอนสักตื่นนะคะ ก่อนมาทำแนวทางต่อ <laughs> โอ้ยง่วงไม่ไหว แนวทางนะคะ น่าจะล่าช้าอยู่นะคะ โอ้ยแนวทางหลานมามาไวนะคะแต่เหลือแต่แนวทางแอดนี่แหละค่ะเออระเหยลอยชายอยู่ค่ะ เอานางให้สี่เจ็ดนะคะ นางให้สี่เจ็ดนะคะ แต่นะคะสี่เจ็ดเนาะ เอาเอาไปพินิจพิจารณานะคะ จะมาตัวเดิมหรือเปล่านะคะ ตัวเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือจะถูกอีกนะคะ สูตรของร้านนี่เป็นสูตรตัวเจาะนี่เป็นบนล่างนะคะ อันนี้เป็นสถิติสูตรตัวเจาะนะคะ วันจันทร์เดินได้ดีนะคะ เราต้องลุ้นอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะคะ วันต่อวันนะคะ อาทิตย์ต่ออาทิตย์อาทิตย์ก่อนนี่เข้าหนึ่งวันนะคะ อาทิตย์ก่อนนี่เจาะเข้าหนึ่งวันนะคะ แต่เด่นบนของนางน่าจับตามองนะคะ หลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ก็ชอบเด่นบนของหลานนะคะ เออเอาเด่นบนหลานไปตัดสูตรแอดนะคะ งวดก่อนนี่ นางบอกแอดนะคะทำไมไม่เอาเอ่อเด่นบนนางนะคะ ไปตัดตัวสั่น เอาแอดก็หัวก็คิดพอเนาะลืม เอาลองตัดดูมันมาจริงๆเว้ยสี่หกตรงๆเลยนะคะ ทุกคน อ่างวดนี้จะเป็นยังไงต้องรอจับตามองนะคะ จับตามองสูตรบนนะคะ สูตรล่างนี่ยังไม่เท่าไหร่นะคะ แต่จะทำให้ดูอยู่นะคะ สูตรล่างนี่ไม่สูตรล่างนี่ยังจับไม่ได้เลยนะคะ แต่จะทำให้ดูอยู่มันกระโดดดีจังเลยนะคะทุกคน สูตรล่างเนาะ เอานี่นะคะ ตัวเจาะของนางนะคะทุกคนตัวเจาะของนางให้ไปที่สี่เจ็ดนะคะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นงวดประจำวันพุธนะคะ ที่ยี่สิบแปดให้ไปที่สี่เจ็ดมันสีแมนอยู่บนตัวเก่านะคะ ลองดูเด้อค่ะ แต่วินนางนะคะ ไม่ค่อยอยากจะพลาดนะคะ วินนางจับตามองวินนางนะคะ วินของหลานนะคะ วินบนล่างเลยนะคะ มันจะได้ครบทุกตัวเนาะตัวเจาะตัวเด่นนะคะ บางทีมันก็ไม่เข้านะคะ เด่นนะคะ สี่เจ็ด นะคะ สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่หก สี่สาม นะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดสาม นะคะ แล้วก็ สี่เจ็ด นะคะ ซึ่งสามตัวนางก็ยังเป็นตัวเดิมนะคะ เจ็ดศูนย์สี่ นะคะ เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดหกสี่ แล้วก็ เจ็ดสามสี่ นะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ สี่ศูนย์สาม เจ็ดหกเก้า นะคะ สี่ศูนย์สาม เจ็ดหกเก้า นะคะ ชุดสี่ตัวยังอยู่ที่ตัวเดิมนะคะ สี่เจ็ดหกเก้า นะคะ อู้คือหอมแนวกินเถอะเนาะบาด แม่เห็ดไข่พะโล้เนี่ยเลย นี่นะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ แคปเลยค่ะ อันนี้เป็นสูตรของหลานนะคะ ตัวเก่าค่ะ ให้ยังให้ตัวเก่าตัวเดิมนะคะ นางให้ตัวเก่าตัวเดิมขอให้มาอีกนะคะ สี่เจ็ด นะคะ สี่เจ็ด ค่ะทุกคน อ่ะมาดูเลขอันนี้ของนางนะคะ ซึ่ง สี่เจ็ด ของหลานนี่ ชนกันกับอันนี้แอดแล้วนะเม็ดเดียวแอดนะคะ เม็ดเดียวแอดก็ชนงวดก่อนนี้ก็ชนนะคะเจ็ดแต่ไม่มานะคะ แต่นะคะทุกคนมันมันไปคนละทิศคนละทางอยู่ด้วยงวดนี้นะคะ เลขติดบนล่างให้แปดห้าหนึ่งนะคะ เลขติดบนล่างให้แปดห้าหนึ่งนะคะ งวดนี้ไม่สมานฉันท์กันนะคะ ไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะ เลขติดบนล่างเนาะแปดห้าหนึ่งค่ะทุกคนนี่ค่ะแคปไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเด่นบนกันนะคะ พระเอกนะคะ พระเอกของเรานะคะ ซึ่งเป็นเด่นบนเนาะ แอด แอดเรียกว่านางจะมาช้ากว่านี้นะคะ ส่งว่ามาส่งมาว่าว่าแม่นจรวดค่ะ โอ้บ่ตื่นไงมันหูไปว่าโอ้ยตื่นตื่น โอ้ย มันไปเรียนมันก็สิให้แอดไปเรียนนำสมบ่เฮ้ยคนจะหลับจะนอนเนาะ เอาแอดก็ตื่นมาเฮ็ดแนวทาง เอฟ ซี ซะก่อนค่ะ เอาบ๊ายบายพุ่นละจังว่ากันค่ะ อัดคลิปตั้งแต่เช้านะคะจะปล่อยตอนไหนแค่นั้นล่ะ <laughs> อัดอัดคลิปแต่ตอนเช้าค่ะทุกคนแต่ว่าจะปล่อยกี่โมงค่ะ เอาค่อยๆทยอยปล่อยนะคะแนวทางช่องแอดเอามาดูนะคะมันยังอยู่ที่หกเก้าอีกแล้วนะคะไอ้สามศูนย์หกเก้านี่มาบ่อยๆนะคะเอาสามหกศูนย์เก้านะคะงวดนี้นะคะนางวางตำแหน่งนี้นะคะงวดวันเอ่อวันพุธที่ยี่สิบแปดนะคะสามหกศูนย์เก้าค่ะทุกคนสามหกศูนย์เก้านะคะ เอาพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูค่ะสามหกศูนย์เก้านะคะเด่นบนล้านนะคะซึ่งปังมากๆเลยนะคะเดินมาแปดงวดติดนะคะแปดงวดติดยังไม่หลุดนะคะแปดงวดติดเนาะเด่นบนนะคะหลักหน่วยหลักสิบนะคะซึ่งตอนนี้นางเดินหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยเดี๋ยวแอดจะไปทำสูตรนั้นของแอดนะคะดูว่าจะมีตัวชนไหมสูตรบนของแอดนะคะ สูตรไม่แอดนี่เดี๋ยว เอาแคปเลยนะคะทุกคน สามหกศูนย์เก้า นะคะ ซึ่ง สามหกศูนย์เก้า นะคะ เด่นบนหลานนะคะ สามหกศูนย์เก้า นี่มันมาชนกับ สามหกศูนย์เก้า ของนางมีวินหมดครบหมดเลยนะคะ สามหกศูนย์เก้า นะคะ ซึ่งตัวนี้มีโอกาสขึ้นบนนะคะ สามหกศูนย์เก้า นะคะ แต่จะประกบ สี่เจ็ด หรือเปล่าเท่านั้นเลยค่ะ สามหกศูนย์เก้า นี่เอ้ย ศูนย์สามหกเก้า นี่มันจะประกบเอ่อ สี่เจ็ด หรือเปล่า หรือจะประกบกันเองนะคะ วินนางนี่น่าจับตามองนะคะ มันจะประกบกันเองหรือเปล่า หรือจะเป็น เจ็ดสามหก เจ็ดสามเก้า โอ้ คือหลุดเถอะเลขบ้านแอดพอดี นี่นะคะ ชุดสี่ตัวนะคะ สี่เจ็ดหกเก้า นะคะ ซึ่งหกเก้านี่ก็เป็นบนแล้วนะคะ เลขเด่นบนเนาะ ศูนย์สามหกเก้า เอ้ย สามหกศูนย์เก้า เอานี่แหละค่ะ ตามนี้นะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ แอดขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางทุกแนวทางที่นำเสนอนะคะ แนวทางหลาน แนวทางอาจารย์ปัญญานะคะ มาแล้วเสร็จแล้วนะคะ โอ้ย เหลือแนวทางแอดพวกเจ้านี่ละบาทเลยค่ะ ลีล่าอยู่นี่ละค่ะ โอ้ ไปนอนก่อนค่ะ จะตื่นเนาะ นอนตื่นมานะคะ เดี๋ยวรีบทำให้นะคะทุก บายบายพุ่นละ บายบายพุ่นละค่ะ เจอกันนะคะ ที่ทางช้างเผือกนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า